ซุมเจ้าน่ะบ่เคยเบิ่งละครบ่หนูย่าเขาสิหายโตเขาก็สิเฮ็ดแบบนี้เด้
โอ้ยหิว
พ่อใหญ่จักโบกจักโบก
โอ้ ปวดอะไรเนี่ย
อาจารย์
เป็นจังไหนล่ะ
ข่อย เมื่อบานก็ได้
แม่นหยังเดี๋ยวนี้มึงจะเฝ้าไปใส่เดี๋ยวเรากับขั้นเบิด
ข่อยรู้สึกมันเป็นบรรยากาศวิเวกว่างเว้งหนักเป็นตะย่านอย่างไหนบูอู้
เฮ้ยมันเป็นนี่อย่างของมันวะเนี่ยเฮ้ย
ว่าอยู่ดอก
มึงย่านผีหันบ่เดี๋ยวนี้
โอ้กะย่านนะเนาะ
โอ้ยหาขัวใส่มึงเอ้ยมึงหูว่ากูเป็นไผเนี่ยฮะ
เอ้าพ่อใหญ่ โตจนปานนี่แล้วยังบ่ฮู้ว่าเจ้าของเป็นไผบ่
นั่นกวนตีนแล้วกวนตีนแล้วเดี๋ยวกูจับลงหม้อเลยมึง
ไม่รอเลยซื้อ
<laughs> คันเรื่องผีน่ะ ถือทาง แต่ก่อนกูสิบอกให้เด้อเด็กน้อยผู้นี้ฮู้จักกูเบิด ผีปอบผีกระสือกระหงกระหังผีตายท้องคนกูจับมาเท่าใดแล้วผีปอบนี่กูใส่กระบอกเนี่ยเอาไปฝังเท่าใด โ
อ้ยพ่อใหญ่ จะมาขี่โบขี่ตัวดอก ข่อยบ่เชื่อดอกอะเรื่องผีสางอะบ่มีหรอกในโลกเนี่ย
รถบักปานเทพมึงอย่าปากเสีย อาจารย์กูในปราบผีมาทั่วราชอาณาจักรแล้วกูจะบอกไปให้ ล่าสุดนี่จับผีไปเฮ็ดเมียเว้ย
โอ้ย ข่อยบ่เชื่อดอก วันก่อนน่ะเห็นพ่อใหญ่นั่งอยู่ริมคลอง เห็นนั่งทุบขาโอจากปากเราอู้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 
โอ้ยมึงก็บอกเกินไป นั่งทุบขาซื่อๆมันปวดขามันปวดขากับห้องเรา
มันแมนอยู่บ่ล่ะโอ้โห
อาจารย์กูเมีย
มึงเศร้าเว้า
โอ้ยข่อยบ่เชื่อดอก ถ้าพ่อใหญ่แน่จริงนะบอก พอดีมือสองมือก่อนน่ะ มีพี่สาวสามคนลดความตาย
ว้าอีนี่เด็
แมน นมนี่บักใหญ่ๆแล้วบักแตงโมบักส้มโอบักพร้าวบางหอบูนโอ้ย
อยู่ใส่โดนี่
อยู่หลังโรงเรียน ถ้าแน่จริงอ่ะ จับผีปิดปีสาวน่ะไม่คอยเฮ็ดเนี่ยได้บ่
ได้ ไปไป
ไป
โผล่มองดีจังไหนวะไม่คิดว่าจะตื่นเป็นตาย่าน โอ้ยจะมีผีวะเนี่ย สิห้องหายยังกัน ส้มหมูเจ้าน่ะก็จะเป็นผีคือคอยนี่ล่ะ แมนหมูเจ้าน่ะตายแล้ว ตายแล้ว คอยว่าเสือดอก ผียังมีหน้าขนาดนี้แมนเมื่อกี้พวกเขายังขับรถไปเที่ยวอยู่เลย ยอดไปเที่ยวน่ะล่ะกินเหล้าขับรถมากรถความตาย3 คนเลย อาจารย์กับลองมีสืบเบิ่งที่ล่ะ
พิสูจน์นี่หยัง
หายโตคือจังข่อยเฮ็ดนั่นแหม
หายที่ไหน
ซุมเจ้าน่ะบ่เคยเบิ่งละครบ่หนูย่าเขาสิหายโตเขาก็สิเฮ็ดแบบนี้เด้ แบบนี้
ใส่ล็อกเฮ็ด1 2 3
ปิ้ง ปิ้ง หนึ่งสองปิ้ง ปิ้ง ปิ้ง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 โอ๊ย อันนี้เป็นผีบ่แม่นผีบ้า อาจจะสิอัดคลิปลงเฟซบุ๊กไปบอก โอ้ยเนาะผีน่ะถ่ายวิดีโอบ่ติด
โอ้ยอดแชร์ให้แฟนคลับรู้เลย
เดี๋ยวเสียดาย คือจังมีหมอผีมา
โอ้ย
แม่น พระสันเดี๋ยวผมเข้าไปจัดการกัน
ไปจัดยังไงอะ
จัดการแบบนี้เด้แด่ สิยานนี้นะนี่ไปกันเถอะพวกเขารับรองว่างานนี่นะม่วนกว่าหายโตแน่นอนไปกัน
ไหนละมันอยู่ไหน
โอ้ก็อยู่หลังโรงเรียนนั่นเด้ย่างอีกน้อยเดียวก็ฮอดแล้วพ่อใหญ่
มืดตื่นตาจะไปกันยังไงวะ
อาจารย์ บรรยากาศจังซี่ที่พูดจังไดว่ามองได้มีผี
อ๋อบ่เป็นหยัง เดี๋ยว กูมีเทียนมา กูได้มีไฟแช็กเอามา ของมึง
ข่อยบ่มี
มึงเป็นปาเทพ
ไปกับไปเอาป่ะ
โอ้ยสูบยาจังสูบเป็นยังคือพวกข้ากันมีไฟแช็กเลยเนอะ
โอ้ยเดี๋ยวบ่มีไฟแช็กแต่ว่ามีไฟสายนี่ได้บ่เนี่ย
โอ้ยบักปึกเอ้ยบักโง่ ไฟสายใส่มันจะจุดเทียนเลยเดี๋ยวเนี่ย
โอ้
โอ้ยเอาไปยังเดี๋ยวงบมืดไปเอาทีมไฟสายเลย
โอ้เอาทีมได้บ่ โอ้ทีมแน่
เอ้า อหย่างน่ะ มาถีบไฟสายซื่อ โอ้อหย่างวะ
มองได้ที่สาวิตรีตาย
โอ้โหเมียนี่นะขนาดมองนี่แหละที่ว่ามีศพสาวเบ็ตตี้ตายอยู่นี่
มองเนี่ย
เออนั่นว่าไง คอยบอกเจ้าแล้วว่าในโลกเนี่ยบ่มีผีดอก ถ้ามีผีน่ะบอกคอยจับผีละมาเฮ็ดเมียมัดเลย
ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่
ปั๊บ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 เป๊ะ โอ้ยบ่อยู่แล้ว
เสียไปใส่ล่ะ
ผีรุ่นพี่ พากันเสียไปใส่เบิดนี่
นั่นติหลับผีรุ่นน้องจังแลนมาทางนี่ไวๆ ไม่คักเนาะ โอ้ยก็เลยบ่ได้หลอกมันมวนจำจบจ่อย